ประตูห้องคาราโอเกะเปิดออกภายใต้แสงไฟสลัวมีผู้หญิงคนหนึ่งก้าวเข้ามาเธออยู่ในชุดเดรสสีม่วงและไว้ผมสั้นดูโดดเด่นสะดุดตาสวัสดีค่ะขอให้สนุกนะคะในวินาทีนั้นเองแก้วเบียร์ในมือของผมก็พลันลื่นหลุดหัวใจของผมราวกับจะหยุดเต้นผู้หญิงคนนั้นคือภรรยาของเพื่อนสนิทที่คบกันมากว่า ยี่สิบ ปีของผมนั่นเองจินตนาเพื่อนๆที่กำลังเมามายไม่มีใครสังเกตเห็นแต่ผมจำเธอได้คุณจินตนาเองก็เห็นผมเช่นกันและผมสังเกตได้ว่าใบหน้าของเธอซีดเผือดในทันทีแต่เธอก็รีบเก็บซ่อนสีหน้าและแนะนำตัวด้วยชื่ออื่นฉันชื่อแก้วค่ะมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ทำไมภรรยาของเพื่อนผมถึงมาทำงานในที่แบบนี้ได้สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่ายามสนธยาขอบคุณที่แวะเข้ามาในวันนี้นะครับการกดถูกใจและติดตามเป็นกำลังใจสำคัญในการสร้างสรรค์ผลงานครับผมชื่อมนัสปีนี้อายุ ห้าสิบแปด ปีหลังจากเกษียณอายุก่อนกำหนดจากบริษัทขนาดกลางและขนาดย่อมเมื่อสองปีก่อนตอนนี้ผมหาเลี้ยงชีพด้วยการขับรถแทนภรรยาของผมเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อสามปีก่อนผมจึงอาศัยอยู่คนเดียวในห้องเช่าเล็กๆลูกสาวแต่งงานมีครอบครัวไปแล้วในแต่ละคืนผมต้องขับรถไปส่งคนเมาเพื่อประทังชีวิตไปวันๆเงินชดเชยที่ได้รับตอนเกษียณส่วนใหญ่หมดไปกับค่าจัดงานศพและค่ารักษาพยาบาลของภรรยาผมพยายามหางานใหม่แต่ในวัยใกล้หกสิบก็ไม่มีที่ไหนเปิดรับสุดท้ายจึงต้องมาขับรถแทนมีรายได้เดือนละประมาณ สองหมื่น บาทหักค่าเช่าห้อง ห้าพัน บาทกับค่ากินค่าใช้ก็แทบไม่เหลือเก็บคืนวันศุกร์หนึ่งผมกำลังยืนรอเรียกรถอยู่แถวแถวอโศกขณะที่กำลังก้มหน้ามองโทรศัพท์อยู่จู่ๆก็มีคนมาตบไหล่ผมเบาๆพอหันไปดูก็เห็นว่าเป็นสมศักดิ์เพื่อนสมัยมหาวิทยาลัยด้านหลังเขามีเพื่อนร่วมรุ่นอีก สามสี่ คนยืนอยู่แม้ภายนอกผมจะทักทายอย่างยินดีแต่ในใจอยากจะหลีกหนีไปให้ไกลผมไม่อยากให้ใครเห็นสภาพอันน่าสมเพชของตัวเองสมศักดิ์เห็นป้ายคนขับรถในมือผมแล้วถามอะไรบางอย่างแต่ผมได้แต่ฝืนยิ้มต่อไปผมไม่มีจังหวะได้ปฏิเสธสมศักดิ์ที่ฉุดแขนผมให้ไปดื่มด้วยกันเลยแม้แต่น้อยผมถูกลากขึ้นแท็กซี่ไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ในรถเพื่อนๆคุยกันเสียงดังแต่ผมเอาแต่มองออกไปนอกหน้าต่างและตอบคำถามแบบเลื่อนลอยประมาณสิบห้านาทีต่อมารถก็มาถึงคาราโอเกะแห่งหนึ่งในย่านรัชดาป้ายไฟนีออนชื่อโฮมรันคาราโอเกะกำลังกระพริบวิบวับสมศักดิ์ยิ้มแล้วพูดว่าเด็กนั่งดริงก์ที่นี่บริการดีผมรู้สึกไม่เต็มใจแต่เมื่อเข้ามาแล้วก็ออกไปไม่ได้เราได้ห้องเบอร์เจ็ดหลังจากติดต่อที่เคาน์เตอร์พอเข้าไปก็เห็นแสงไฟสลัวๆกับโซฟาเพื่อนๆทยอยจับจองที่นั่งส่วนผมเลือกนั่งตรงมุมห้องหลังจากสั่งเบียร์และร้องเพลงกันไปสักพักก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นก๊อกก๊อกประตูเปิดออกพร้อมกับการปรากฏตัวของพนักงานต้อนรับหญิงคนหนึ่งในวินาทีนั้นหัวใจผมแทบหยุดเต้นผู้หญิงผมสั้นในชุดเดรสสีม่วงแม้แสงไฟจะสลัวแต่ผมก็เห็นใบหน้าของเธอชัดเจนจินตนาภรรยาของธนากรเพื่อนสนิทที่คบกันมา ยี่สิบ ปีแก้วเบียร์ในมือผมลื่นหลุดโชคดีที่ไม่ตกแตกแต่เบียร์ก็หกออกมานิดหน่อยสมศักดิ์ถามว่าเป็นอะไรไหมแต่ผมไม่มีสติจะตอบคุณจินตนาเองก็เห็นผมวินาทีนั้นใบหน้าของเธอซีดเผือดแต่เธอก็รีบปรับสีหน้าแล้วแนะนำตัวด้วยชื่ออื่นพร้อมกับรอยยิ้มที่เป็นธรรมชาติเพื่อนๆที่กำลังเมาไม่ได้สังเกตอะไรเลยเพราะคุณจินตนาเปลี่ยนไปจากเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนมากเธอผอมลงและแต่งหน้าจัดจนแทบจำไม่ได้แต่ผมจำได้แม่นเธอคือคนเดียวกับที่ผมเห็นในวันแต่งงานของธนากรเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนตอนนั้นผมได้ทักทายเธอสั้นๆในห้องแต่งตัวเจ้าสาวภาพรอยยิ้มอันสดใสของเธอยังคงติดตาผมอยู่คุณจินตนามานั่งลงข้างๆผมมันใกล้เกินไปกลิ่นน้ำหอมโชยมาแต่จมูกและไหล่ของเราสัมผัสกัน จะให้ร้องเพลงให้ฟังสักเพลงไหมคะเธอพูดอย่างเป็นธรรมชาติแต่มือของเธอกลับสั่นผมเองก็แสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ผมหยิบรีโมทมาแล้วกดเลือกเพลงไปส่งส่งจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ากดเพลงอะไรไปหนึ่งชั่วโมงนั้นยาวนานราวกับตกนรกเพื่อนๆร้องเพลงกันอย่างสนุกสนานส่วนคุณจินตนาก็คอยปรบมือและรินเหล้าให้ผมทำได้เพียงนั่งนิ่งๆหัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมามือชุ่มไปด้วยเหงื่อคุณจินตนามาทำงานแบบนี้ได้ยังไงนะธนากรจะรู้เรื่องนี้ไหมไม่สิไม่มีทางรู้หรอกถ้ารู้เขาคงไม่ปล่อยไว้แน่ความคิดในหัวผมสับสนวุ่นวายเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้คุณจินตนาลุกขึ้นยืนพร้อมกับยิ้มอย่างสดใสแต่รอยยิ้มนั้นดูฝืนเต็มทนเพื่อนๆลุกขึ้นผมก็ลุกตามตอนที่กำลังจะออกจากห้องผมหันกลับไปมองคุณจินตนากำลังเก็บแก้วอยู่คนเดียวไหล่ของเธอดูห่อเหี่ยวหลังจากจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์เราก็ออกมาข้างนอกเพื่อนๆชวนไปต่อรอบสามแต่ผมปฏิเสธไปโดยอ้างว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าระหว่างทางกลับบ้านบนแท็กซี่ผมเอาแต่มองออกไปนอกหน้าต่างและครุ่นคิดตลอดทางทำไมคุณจินตนาถึงต้องมาทำงานแบบนี้ธนากรเป็นอะไรไปหรือเปล่ากลับถึงบ้านแล้วก็ยังข่มตาหลับไม่ลงผมได้แต่นอนจ้องเพดานว่างเปล่าก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเบอร์ของธนากรยังบันทึกอยู่ครั้งสุดท้ายที่คุยกันก็เมื่อปีที่แล้วผมลังเลว่าจะโทรไปดีไหมแต่สุดท้ายก็วางมันลงกว่าจะหลับได้ก็ปาเข้าไปตีสามในฝันผมก็ยังเห็นคุณจินตนาในชุดเดรสสีม่วงพร้อมกับรอยยิ้มที่แสนเศร้าเช้าวันรุ่งขึ้นผมตื่นสายการขับรถแทนจนดึกดื่นทำให้รูปแบบการใช้ชีวิตของผมรวนไปหมดผมต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินไปพลางนึกถึงเรื่องเมื่อคืนใบหน้าของคุณจินตนามือที่สั่นเทารอยยิ้มที่ฝืนทำทั้งหมดนั้นยังติดตาผมอยู่กว่าจะออกจากห้องก็เป็นช่วงบ่ายผมซื้อกาแฟจากร้านสะดวกดื่มไปพลางเดินไปพลางทันใดนั้นโทรศัพท์ก็ดังขึ้นเป็นเบอร์ที่ไม่รู้จักผมลังเลว่าจะรับดีไหมแต่สุดท้ายก็กดรับเป็นเสียงผู้หญิงเสียงที่แผ่วเบาและสั่นเครือคุณจินตนานั่นเองเธอบอกว่าขอโทษที่โทรมากระทันหันแล้วถามว่าพอจะมีเวลาว่างให้เธอพบสักครู่ได้ไหมผมไม่ลังเลเลยเรานัดเจอกันที่คาเฟ่แถวสถานีรถไฟฟ้าสุขุมวิททางออกที่สองในอีกสามสิบนาทีข้างหน้าหลังจากวางสายผมรีบกลับห้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าส่องกระจกดูแล้วเห็นว่าหนวดเคราของตัวเองรกรุงรังเลยจัดการโกนหนวดและหวีผมให้เรียบร้อยผมเองก็แปลกใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมต้องทำถึงขนาดนี้จากที่พักไปสถานีสุขุมวิทใช้เวลานั่งรถไฟฟ้าประมาณยี่สิบนาทีผมไปถึงก่อนเวลานะสิบนาทีแล้วยืนรออยู่หน้าคาเฟ่ประมาณห้านาทีต่อมาผมก็เห็นคุณจินตนาเดินมาแต่ไกลเธอสวมกางเกงยีนกับเสื้อยืดสีขาวและสวมหมวกแก๊ปปิดหน้าดูแตกต่างจากภาพลักษณ์หรูหราเมื่อคืนอย่างสิ้นเชิงเรานั่งตรงข้ามกันที่มุมหนึ่งของร้านสั่งอเมริกาโน่มาสองแก้วคุณจินตนาไม่ยอมถอดหมวกและเอาแต่ก้มหน้าเมื่อคืนคงตกใจมากสินะคะคุณจินตนาเอ่ยถามอย่างระมัดระวังผมตอบตามตรงว่าตกใจมากเธอถามว่าผมได้บอกธนากรไปหรือยังผมตอบไปว่ายังไม่ได้บอกคุณจินตนาถอนหายใจอย่างโล่งอกแล้วกล่าวขอบคุณผมจึงถามไปว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่คุณจินตนากุมแก้วกาแฟไว้ในสองมือแล้วค่อยๆเล่าให้ฟังเมื่อห้าปีก่อนธนากรเริ่มทำธุรกิจเป็นธุรกิจเกี่ยวกับไอทีปีแรกไปได้สวยแต่พอการแข่งขันสูงขึ้นก็เริ่มขาดทุนเขาจึงไปกู้เงินมาทั้งจากธนาคารสถาบันการเงินบัตรเครดิตเรียกได้ว่ากู้ทุกทางที่ทำได้แต่ก็ยังไม่ดีขึ้นสุดท้ายจึงต้องปิดกิจการลงเมื่อสามปีก่อนหนี้สินตอนนั้นมีอยู่สองล้านบาทไม่สินั่นเป็นยอดที่คุณจินตนาทราบมารู้ทีหลังว่ามีมากกว่านั้นเขาแอบเอาชื่อเธอไปกู้ยืมและยังไปยืมเงินจากญาติพี่น้องอีกตอนนี้ใช้หนี้ไปได้เกือบหมดแล้วเหลืออีกประมาณ ห้าแสน บาทซึ่งคุณจินตนาต้องรับผิดชอบเพียงลำพัง ผมถามว่าแล้วตอนนี้ธนากรทำอะไรอยู่เธอบอกว่าเขากำลังพยายามจะกลับมาสร้างตัวใหม่เดินทางไปที่นั่นที่นี่แต่แล้วคุณจินตนาก็พูดเสียงอ่อยลงความจริงคือเขาติดการพนันทั้งม้าแข่งคาสิโนพนันออนไลน์ไม่เคยพลาดสักอย่างตอนแรกเขาบอกว่าจะหาเงินก้อนใหญ่มาใช้หนี้ให้หมดในคราวเดียวแต่กลับยิ่งเสียมากขึ้นเขาเอาเงินที่คุณจินตนาหามาได้ไปใช้ด้วยซ้ำนั่นทำให้เธอต้องทำงานหนักขึ้นตอนแรกเธอไปทำงานล้างจานที่ร้านอาหารทำงานตั้งแต่เช้ามืดยันค่ำได้เงินเดือนละ หมื่นห้าพัน เท่านั้นจากนั้นก็ไปเป็นพนักงานแคชเชียร์ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทำงานกะดึกที่ร้านสะดวกซื้อทำมาแล้วสารพัดอย่างแต่ก็ยังไม่พอจ่ายแม้กระทั่งดอกเบี้ยจนกระทั่งเพื่อนคนหนึ่งแนะนำให้มาทำงานที่คาราโอเกะแห่งนี้เมื่อหกเดือนก่อนตอนแรกเธอก็คิดว่าทำไม่ได้เด็ดขาดแต่เธอต้องการเงินเจ้าของห้องเช่าก็ทวงค่าเช่าดอกเบี้ยเงินกู้ก็ค้างจ่ายจนไม่มีอะไรจะกินผมฟังแล้วรู้สึกจุกในอกเธอบอกว่าธนากรไม่รู้เรื่องนี้เธอโกหกว่าทำงานที่คาเฟ่เลิกงานตอนห้าทุ่มคุณจินตนาขอร้องผมว่าอย่าบอกเรื่องนี้กับธนากรเด็ดขาดเพราะถ้ารู้เขาจะยิ่งลำบากใจและอาจจะยิ่งจมอยู่กับการพนันมากขึ้นเพราะเสียศักดิ์ศรีผมรับปากว่าจะไม่บอกใครคุณจินตนาจึงคลายมือที่กำแน่นออกเรานั่งเงียบกันอยู่พักใหญ่แม้ในร้านจะเต็มไปด้วยผู้คนแต่โต๊ะของเรากลับเงียบงันคุณจินตนาถามผมว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างผมจึงเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังทั้งเรื่องที่ถูกให้ออกจากงานภรรยาเสียชีวิตกระทันหันจากอุบัติเหตุเงินเก็บหมดไปกับค่าจัดงานศพและค่ารักษาพยาบาลความล้มเหลวในการหางานใหม่จนสุดท้ายต้องมาขับรถแทนคุณจินตนาพยักหน้าพลางรับฟังเรื่องราวของผมเราสองคนต่างก็อยู่จุดต่ำสุดของชีวิตในวัยปลายห้าสิบและต้นห้าสิบไม่เคยคิดเลยว่าช่วงสนธยาของชีวิตจะลำบากถึงเพียงนี้คุณจินตนายิ้มบางๆชีวิตเราคล้ายกันจังนะคะคำพูดนั้นทำให้ผมยิ้มออกมาเป็นรอยยิ้มที่แสนขมขื่นหลังจากวันนั้นผมกับคุณจินตนาก็เริ่มติดต่อกันเป็นครั้งคราวตอนแรกก็เป็นแค่การถามไถ่สารทุกข์สุขดิบทั่วไปวันนี้เป็นยังไงบ้างคะก็ไม่มีอะไรพิเศษครับแล้วคุณจินตนาล่ะครับก็เรื่อยๆค่ะแม้จะเป็นเพียงข้อความสั้นๆแต่ก็เป็นเหมือนยาใจแค่การได้รู้ว่ามีใครสักคนที่เข้าใจในสถานการณ์เดียวกันก็เพียงพอแล้วประมาณสองสัปดาห์ผ่านไปธนากรก็โทรมาหาผมนับเป็นครั้งแรกในรอบปีเฮ้ยมนัสไม่ได้เจอกันนานเลยมาดื่มกันหน่อยเสียงของเขายังคงสดใสเหมือนเดิมเย็นวันต่อมาเรานัดเจอกันที่ร้านเหล้าแถวบ้านธนากรดูไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่อย่างน้อยก็ภายนอกเสื้อผ้าที่สวมใส่ดูดีนาฬิกาก็ดูมีราคาแต่ใบหน้าของเขาดูซูบตอบลงไปมากผมถามเขาว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างธนากรบอกว่ากำลังเตรียมทำธุรกิจใหม่เป็นธุรกิจเกี่ยวกับบล็อกเชนเขาคุยโวอย่างตื่นเต้นว่าอีกไม่นานจะต้องรวยแน่นอนผมได้แต่แสร้งทำเป็นฟังเรื่องราวที่คุณจินตนาเล่าให้ฟังยังคงวงเวียนอยู่ในหัวธนากรถามผมว่าแล้วผมทำอะไรอยู่ผมตอบไปตามตรงว่าขับรถแทนเขานิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะหัวเราะแห้งๆแล้วบอกว่าคงจะเหนื่อยน่าดูแต่ก็แค่นั้นเขาไม่ได้เอ่ยปากขอยืมเงินแต่อย่างใดตอนที่กำลังจะแยกย้ายกันธนากรพูดขึ้นว่าเมียฉันช่วงนี้ทำงานที่คาเฟ่นะทำงานดึกดื่นเลยเป็นห่วงเหมือนกันผมแสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แล้วพยักหน้าอืมคงจะเหนื่อยน่าดูนะใช่แต่ก็นะอย่างน้อยก็หาเงินมาได้บ้างน้ำเสียงของธนากรไม่มีทั้งความรู้สึกผิดหรือขอบคุณมีเพียงน้ำเสียงที่เหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาวินาทีนั้นผมรู้สึกโกรธขึ้นมาธนากรไม่รู้เลยว่าคุณจินตนาต้องทำงานหนักแค่ไหนไม่สิเขาไม่เคยคิดที่จะรับรู้ด้วยซ้ำระหว่างทางกลับบ้านผมส่งข้อความไปหาคุณจินตนา วันนี้เจอธนากรมาครับไม่นานเธอก็ตอบกลับมาเหรอคะเขาว่ายังไงบ้างบอกว่ากำลังเตรียมธุรกิจใหม่อยู่สักพักใหญ่ข้อความตอบกลับก็มาเอาอีกแล้วเหรอคะเป็นห่วงจังเลยผมเองก็เป็นห่วงเช่นกันถ้าธนากรล้มเหลวอีกครั้งใครจะเป็นคนรับผิดชอบหนี้สินก้อนนั้นก็ต้องเป็นคุณจินตนาอย่างแน่นอนหลายวันต่อมาซึ่งเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์คุณจินตนาโทรมาหาผมเธอถามว่าพอจะมีเวลาว่างให้พบสักครู่ได้ไหมผมตอบตกลงทันทีเรานัดเจอกันที่สวนเบญจกิติอากาศดีแสงแดดในฤดูใบไม้ร่วงอบอุ่นคุณจินตนานั่งรออยู่บนม้านั่งเธอปล่อยผมยาวสลวยดูผ่อนคลายกว่าปกติผมนั่งลงข้างๆเธอเราต่างมองผืนน้ำนิ่งๆโดยไม่พูดอะไรคุณจินตนาเป็นฝ่ายเริ่มพูดก่อนคุณมนัสคะฉันว่าจะหย่าแล้วผมตกใจหันไปมองหน้าเธอคุณจินตนาก็มองมาที่ผมเช่นกันแววตาของเธอดูแน่วแน่ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้วเสียงของเธอสั่นเครือทนมายี่สิบปีแล้วตอนนี้มันถึงขีดสุดแล้วผมไม่รู้จะพูดอะไรดีได้แต่รับฟังเงียบๆตอนแรกฉันก็รักเขานะคะคุณจินตนาเล่าต่อที่ธนากรดูเท่และน่าเชื่อถือแต่พอธุรกิจล้มเหลวเขาก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเขาดื่มเหล้าระบายอารมณ์ใช้คำพูดรุนแรงไม่เคยปฏิบัติกับฉันเหมือนเป็นคนคนหนึ่งเลยน้ำตาคลอหน่วยในดวงตาของเธอเขาเอาเงินที่ฉันหามาไปเล่นการพนันแต่ก็ไม่เคยรู้สึกผิดเลยสักนิดกลับกันยังมาเร่งให้ฉันหาเงินเพิ่มอีกผมรู้สึกเจ็บปวดในใจคุณมนัสคะเธอหันมาสบตาผมตรงๆตอนนี้ฉันอยากมีความสุขบ้างคำพูดนั้นฝังลึกลงในใจผมผมจับมือเธอโดยไม่รู้ตัวคุณจินตนาก็บีบมือผมกลับอย่างแน่นความอบอุ่นแผ่ซ่านเราจับมือกันอยู่อย่างนั้นเนิ่นนานแม้จะไม่ได้พูดอะไรออกมาแต่เราต่างก็รับรู้ถึงความรู้สึกของกันและกันได้นี่ไม่ใช่แค่การปลอบใจธรรมดามันมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งกว่านั้นกำลังก่อตัวขึ้นดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าแสงสุดท้ายของวันช่างงดงามคุณจินตนายิ้มบางๆไม่ได้รู้สึกสบายใจแบบนี้มานานแล้วค่ะผมก็เหมือนกันครับเราเริ่มเดินช้าๆโดยที่มือยังคงจับกันอยู่เราเดินเลียบสนามไปเรื่อยๆแม้จะมีผู้คนเดินผ่านไปมาแต่ก็ไม่มีใครสนใจเราพวกเขาคงมองว่าเราเป็นสามีภรรยาธรรมดาคู่หนึ่งหลังจากวันนั้นเราก็เริ่มนัดเจอกันบ่อยขึ้นทุกสุดสัปดาห์ที่สวนเบญจกิติที่คาเฟ่เงียบๆที่สวนสาธารณะแถวบ้านเราต้องคอยหลบสายตาผู้คนเสมอเพราะกลัวว่าจะเจอคนรู้จักแต่ช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันมันช่างมีความสุขเป็นความรู้สึกตื่นเต้นที่ไม่ได้สัมผัสมานานถึงยี่สิบปีเย็นวันเสาร์หนึ่งคุณจินตนาโทรมาหาผมอย่างร้อนรนน้ำเสียงของเธอสั่นเครือคุณมนัสคะพอจะช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหมผมถามว่ามีเรื่องอะไรเธอบอกว่าเจ้าของห้องเช่ามาทวงค่าเช่าที่ค้างไว้สามเดือนแล้วขู่ว่าถ้าไม่จ่ายภายในสัปดาห์หน้าจะถูกไล่ออกผมถามว่าเท่าไหร่เธอบอกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทผมไม่ลังเลเลยในบัญชีของผมมีเงินอยู่ประมาณ สองหมื่น บาทแม้จะเป็นเงินสำหรับค่าใช้จ่ายทั้งเดือนแต่ผมก็ไม่สนใจพรุ่งนี้เจอกันนะครับผมจะเอาเงินไปให้คุณมนัสคะแล้วฉันจะเอาที่ไหนมาคืนค่อยๆคืนก็ได้ครับไม่เป็นไรหลังจากวางสายผมก็เช็คยอดเงินในบัญชีเดือนนี้ค่าเช่าห้องของผมคงจะลำบากหน่อยแต่ผมก็ไม่เสียใจเลยวันรุ่งขึ้นผมนัดเจอและมอบเงินให้คุณจินตนาเธอน้ำตาไหลพรากบอกว่าไม่รู้จะหาเงินมาคืนได้อย่างไรผมได้แต่ปลอบว่าไม่เป็นไรค่อยๆหามาคืนก็ได้คุณจินตนาจับมือผมแน่นกล่าวขอบคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าผมจับมือเธอตอบแล้วถามอย่างระมัดระวังแล้วหลังจากนี้จะทำยังไงต่อครับคุณจินตนาถอนหายใจก็คงต้องจ่ายค่าเช่าไปก่อนแล้วเดือนหน้าก็หาเงินใหม่แล้วธนากรล่ะครับไม่รู้สิคะช่วงนี้เขาก็ไม่ค่อยกลับบ้านได้ยินว่าไปคาสิโน ผมจึงพูดขึ้นเลิกทำงานที่คาราโอเกะเถอะครับคุณจินตนาส่ายหน้าแล้วจะไปหาเงินที่ไหนล่ะคะหางานอื่นทำสิครับผมจะช่วยคุณจินตนามองหน้าผมแววตาของเธอดูสับสนทำไมถึงช่วยฉันขนาดนี้คะผมเองก็ตอบไม่ได้ผมก็แค่อยากช่วยเราต่างมองหน้ากันนิ่งนานบรรยากาศเริ่มอึดอัดคุณจินตนายิ้มบางๆคุณมนัสคะฉันกำลังคิดอะไรที่อันตรายอยู่ผมก็เหมือนกันครับเย็นวันนั้นผมไปส่งคุณจินตนาถึงห้องเช่าของเธอเป็นห้องที่คับแคบมีครัวกับห้องนอนอยู่ในพื้นที่เดียวกันแต่ก็จัดเก็บได้อย่างสะอาดสะอ้านดื่มกาแฟสักแก้วก่อนไหมคะคุณจินตนาพูดขึ้นแต่เธอก็ไม่ได้ไปชงกาแฟเธอยืนอยู่ที่มุมครัวแล้วมองมาที่ผมผมเองก็มองเธอเช่นกันเราค่อยๆก้าวเข้าหากันระยะห่างของเราลดน้อยลงจนได้ยินเสียงลมหายใจของกันและกันดวงตาของคุณจินตนาสั่นระริกผมเองก็เช่นกันเราทั้งคู่ต่างก็ไม่อาจยับยั้งชั่งใจได้อีกต่อไป ริมฝีปากของเราสัมผัสกันตอนแรกก็เป็นไปอย่างระมัดระวังแต่แล้วก็ค่อยๆลึกซึ้งขึ้นคุณจินตนาโอบรอบคอมส่วนผมก็ดึงเอวเธอเข้ามาชิดเราเป็นอยู่อย่างนั้นเนิ่นนานก่อนจะย้ายไปที่เตียงนอนแม้จะเป็นเตียงที่คับแคบแต่ก็ไม่สำคัญเราต่างกอดกันแน่นคุณจินตนากระซิบฉันรู้ว่ามันไม่ควรแต่ผมก็รู้ครับแต่ผมหยุดตัวเองไม่ได้ฉันก็เหมือนกันค่ะคืนนั้นเราได้ก้าวข้ามเส้นที่ไม่ควรข้ามภรรยาของเพื่อนสนิทที่คบกันมา ยี่สิบ ปีผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าถึง สิบเอ็ด ปีเราได้ทำลายกำแพงทุกอย่างลงแต่ผมก็ไม่รู้สึกเสียใจเลยกลับกันผมรู้สึกเหมือนได้มีชีวิตเป็นครั้งแรกคุณจินตนาก็คงรู้สึกไม่ต่างกันเธอนอนร้องไห้เงียบๆในอ้อมแขนของผมผมไม่รู้ว่านั่นเป็นน้ำตาแห่งความสุขหรือความเศร้าอาจจะเป็นทั้งสองอย่างกว่าจะหลับได้ก็เป็นตอนรุ่งสางผมสัมผัสได้ถึงไออุ่นจากร่างกายของเธอได้ยินเสียงลมหายใจที่สม่ำเสมอผมก้มลงมองเธอใบหน้าที่หลับไหลของเธอดูสงบนิ่งผมภาวนาให้ช่วงเวลานี้คงอยู่ตลอดไปแต่ในขณะเดียวกันผมก็รู้ดีถึงบททดสอบที่เราจะต้องเผชิญในวันข้างหน้าหลังจากวันนั้นเราก็ยังคงสานสัมพันธ์กันอย่างระมัดระวังเราเจอกันทุกสุดสัปดาห์บางครั้งก็เป็นเย็นวันธรรมดาเราต้องคอยหลบสายตาผู้คนเสมอเรานัดเจอกันที่คาเฟ่ชานเมืองสวนสาธารณะที่เงียบสงบหรือไม่ก็ห้องเช่าของคุณจินตนาเราพบกันอย่างเงียบๆโดยไม่ให้ใครรู้คุณจินตนาเลิกทำงานที่คาราโอเกะแล้วเธอไปทำงานทำความสะอาดที่ร้านเสริมสวยแถวบ้านแทนแม้เงินเดือนจะน้อยแต่ก็เป็นงานที่สุจริตผมเองก็รับงานขับรถแทนมากขึ้นวันละ เจ็ดถึงแปด เที่ยวแม้จะเหนื่อยแต่เพื่อคุณจินตนาแล้วผมทำได้ประมาณสองเดือนผ่านไปธนากรก็โทรมาหาผมอีกครั้งมานัดเรื่องด่วนว่าพอจะให้ยืมเงินหน่อยได้ไหมผมถามว่าเท่าไหร่สักแสนหนึ่งเดือนหน้าจะคืนให้แน่นอนผมรู้ว่านั่นเป็นคำโกหกธนากรไม่เคยคืนเงินที่ยืมไปเลยสักครั้งโทษทีว่าช่วงนี้ฉันก็ลำบากเหมือนกันเฮ้ยเพื่อนกันช่วยหน่อยไม่ได้เหรอวะด่วนจริงๆน้ำเสียงของเขาเริ่มดังขึ้นไม่มีจริงๆว่าโทษทีผมกดวางสายหัวใจรู้สึกอึดอัดไม่ใช่แค่เพราะช่วยเพื่อนไม่ได้แต่เป็นเพราะความผิดหวังในตัวธนากรมากกว่าผมเล่าเรื่องนี้ให้คุณจินตนาฟังธนากรโทรมายืมเงินคุณจินตนาถอนหายใจคงเป็นหนี้พนันอีกแล้วสินะคะน่าจะอย่างนั้นครับช่วงนี้เขาก็ไม่ค่อยกลับบ้านได้ยินว่าไปคาสิโนน้ำเสียงของเธอดูเหนื่อยล้า หนึ่งสัปดาห์ต่อมาบ่ายวันเสาร์ผมกับคุณจินตนาไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านเป็นช่วงเวลาที่คนไม่เยอะผมถือตะกร้าแล้วเดินเลือกของไปเรื่อยๆขณะที่คุณจินตนากำลังเลือกผลไม้ผมก็เอื้อมมือไปจับมือเธออย่างเป็นธรรมชาติคุณมนัสคะที่นี่ไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครรู้หรอกน่าคุณจินตนาก็ไม่ยอมปล่อยมือผมเช่นกันเราจับมือกันเดินไปที่เคาน์เตอร์จ่ายเงินตอนนั้นเองมีคนเดินมาจากทางเดินฝั่งตรงข้ามเป็นใบหน้าที่คุ้นเคยธนากรหัวใจของผมหยุดเต้นคุณจินตนาเองก็เห็นเขาเช่นกันใบหน้าของเธอซีดเผือดเราสองคนรีบปล่อยมือออกจากกันแต่ก็สายไปเสียแล้วธนากรเห็นเราแล้วเขาหยุดนิ่งสีหน้าของเขาแข็งที่เราสามคนต่างยืนจ้องหน้ากันนิ่งๆเวลาราวกับหยุดหมุนธนากรค่อยๆเดินเข้ามาหานี่มันเรื่องอะไรกันแม้จะเป็นเสียงที่แผ่วเบาแต่ก็เต็มไปด้วยความโกรธธนากรคือว่ายังไม่ทันที่ผมจะพูดจบหมัดของธนากรก็พุ่งเข้าใส่หน้าผมผมเซถลาริมฝีปากแตกเลือดไหลซิบๆพี่คะหยุดนะคุณจินตนาเข้ามาห้ามแต่ธนากรกลับผลักเธอจนล้มลงไปกองกับพื้นผมโกรธจัดคว้าคอเสื้อของธนากรเฮ้ยอย่าทำร้ายผู้หญิงนะเว้ยแล้วแกเป็นใครว่ามายุ่งกับเมียกูแกเห็นเมียฉันเป็นอะไรแล้วแกเห็นคุณจินตนาเป็นอะไรผู้คนเริ่มห้อมล้อมเข้ามาดูเสียงซุบซิบดังขึ้นพนักงานของซูเปอร์มาร์เก็ตวิ่งเข้ามาแยกเราออกจากกันออกไปข้างนอกนะครับห้ามก่อเรื่องที่นี่เราสามคนออกมาข้างนอกที่ลานจอดรถธนากรหอบหายใจพลางพูดเพื่อนกันมา ยี่สิบ ปีแต่แกกลับมาทำกับเมียฉันแบบนี้ผมเองก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วแกทำอะไรกับคุณจินตนาบ้างล่ะใครกันที่ปล่อยให้เธอต้องไปเป็นเด็กนั่งดริงที่คาราโอเกะธนากรชะงักแกพูดเรื่องอะไรแกไม่รู้สินะว่าคุณจินตนาต้องทำงานที่คาราโอเกะมาหกเดือนแล้วธนากรหันไปมองคุณจินตนาเธอก้มหน้าลงจินเรื่องจริงเหรอคุณจินตนาพยักหน้าเพื่อใช้หนี้ที่พี่สร้างไว้จากการพนันไงคะใบหน้าของธนากรซีดเผือดแต่แล้วก็เปลี่ยนเป็นความโกรธแล้วแกก็เลยไปนอนกับเพื่อนฉันงั้นสิคุณจินตนาเงยหน้าขึ้นแววตาของเธอเปลี่ยนไปฉันจะหย่าค่ะว่าไงนะฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้วฉันจะเตรียมเอกสารหย่าธนากรหัวเราะเยาะอย่าเหรอดีเลยแต่หนี้สินทั้งหมดแกต้องใช้คืนเองนะแล้วก็ไปอยู่กับไอ้เวรนี่ให้มีความสุขแล้วกันคอยดูเถอะว่าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนธนากรหันหลังเดินจากไปผมได้แต่มองแผ่นหลังที่ไกลออกไปโดยพูดอะไรไม่ออกมิตรภาพยี่สิบปีสิ้นสุดลงแล้วสินะคุณจินตนายืนอยู่ข้างๆผมขอโทษนะคะคุณมนัสไม่เป็นไรครับเป็นความผิดของผมเองเราสองคนยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นเนิ่นนานหลังจากวันนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไปข่าวลือแพร่สะพัดอย่างรวดเร็วในกลุ่มไลน์ของเพื่อนร่วมรุ่นวุ่นวายเป็นไฟไอ้มนัสไปยุ่งกับเมียไอ้ธนากรวะไม่ใช่แค่เพื่อนนะเว้ยอายุห่างกันตั้งสิบเอ็ดปีข้อความส่งเข้ามาไม่หยุดผมจึงออกจากกลุ่มไลน์ไปแต่ก็ยังมีข้อความส่วนตัวส่งมาด่าทอไม่หยุดว่าทำไมถึงทำกับเพื่อนได้ลงคอหน้าไม่อายผมจึงบล็อกทุกคนงานขับรถแทนก็พลอยลำบากไปด้วยพอข่าวหรือแพร่สะพัดออกไปลูกค้าก็เริ่มไม่ไว้ใจผมงานลดน้อยลงรายได้ต่อเดือนลดลงครึ่งหนึ่งคุณจินตนายิ่งลำบากกว่าผมเธอถูกคนในละแวกบ้านชี้หน้าด่าเวลาไปซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้ยินเสียงคนซุบซิบนินทาเจ้าของร้านเสริมสวยก็เริ่มแสดงท่าทีไม่พอใจสุดท้ายเธอจึงต้องลาออกจากงานเราสองคนเริ่มถูกโดดเดี่ยวมากขึ้นเรื่อยๆวันหนึ่งลูกสาวของผมโทรมาพ่อคะมันเรื่องอะไรกันดูเหมือนว่าเธอจะได้ยินข่าวลือมาเหมือนกัน พ่อขอโทษ พ่อทำกับภรรยาของเพื่อนแบบนั้นได้ยังไงคะ น้ำเสียงของเธอเย็นชา ช่วงนี้อย่าเพิ่งติดต่อมานะคะ หนูผิดหวังในตัวพ่อมาก และเธอก็วางสายไปหัวใจของผมสลาย คุณจินตนาก็บอกว่ามีคนจากครอบครัวติดต่อมาเหมือนกัน น้องชายของเธอโทรมาด่าว่าพ่อแม่ของเธอก็ผิดหวังมาก เราสองคนกลายเป็นคนตัวคนเดียวอย่างแท้จริง เย็นวันหนึ่งเรานัดเจอกันที่ห้องเช่าของคุณจินตนาเราทั้งคู่ต่างก็เหนื่อยล้าเต็มทน คุณจินตนาพูดขึ้นมาเบาๆ คุณมนัสคะเราเลิกกันเถอะ หัวใจของผมหล่นวูบ ทำไมล่ะครับ คุณจะได้ไม่ต้องลำบากไปมากกว่านี้ ผมไม่เป็นไร แต่คุณจินตนากลับส่ายหน้า ลูกสาวก็ไม่คุยด้วยงานก็ไม่มีทั้งหมดเป็นเพราะฉันไม่ใช่เหรอคะ ไม่ใช่นะครับเป็นสิ่งที่ผมเลือกเอง แต่ดูเหมือนว่าคุณจินตนาจะตัดสินใจแน่วแน่แล้ว ช่วงนี้เราอย่าเพิ่งติดต่อกันเลยนะคะ เพื่อตัวเราเอง คุณจินตนาครับได้โปรด ได้โปรดเถอะค่ะ น้ำตาคลอหน่วยในดวงตาของเธอ ผมเองก็น้ำตาไหลแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ คืนนั้นผมเดินออกจากห้องเช่าของคุณจินตนา ผมไม่หันกลับไปมอง เพราะกลัวว่าถ้าหันกลับไปแล้วจะกลับไปหาเธออีก ระหว่างทางกลับบ้านฝนเริ่มตกลงมาผมไม่มีร่มแต่ก็ไม่สนใจผมเดินตากฝนไปเรื่อยๆ หนึ่งปีผ่านไปหลังจากที่ผมกับคุณจินตนาเลิกกัน มันเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานผมใช้ชีวิตอยู่คนเดียวอย่างมุ่งมั่น ผมรับงานขับรถแทนมากขึ้นเริ่มทำงานส่งของตอนเช้ามืดวันหนึ่งนอนแค่สี่ชั่วโมงแล้วก็ทำงานต่อผมเริ่มเก็บเงินเพื่อเปิดร้านไก่ทอดเล็กๆเป็นของตัวเอง ตลอดหนึ่งปีผมเก็บเงินได้ สามแสน บาท ผมจ่ายค่าเช่าห้องตรงเวลาทุกเดือนและส่งเงินให้ลูกสาวด้วยตอนแรกเธอก็ปฏิเสธแต่หลังๆก็ยอมรับความสัมพันธ์ของเราเริ่มดีขึ้นทีละน้อย ผมไม่ได้ข่าวคราวของคุณจินตนาเลยแม้จะอยากรู้แต่ก็ต้องอดทนแม้จะอยากติดต่อแต่ก็ต้องห้ามใจผมหวังว่าเธอจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่ผมก็ไม่เคยลืมเธอเลยทุกคืนผมจะคิดถึงเธอเธอจะเป็นอย่างไรบ้างจะมีความสุขไหมจะสบายดีหรือเปล่าวันหนึ่งในฤดูใบไม้ร่วงผมไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านขณะที่กำลังเลือกผลไม้อยู่ผมก็เห็นแผ่นหลังที่คุ้นเคยหัวใจของผมเริ่มเต้นรัวผมค่อยๆเดินเข้าไปหาคุณจินตนานั่นเองในรอบหนึ่งปีคุณจินตนาเธอหันกลับมามองใบหน้าของเธอดูตกใจคุณมนัสเราต่างยืนมองหน้ากันนิ่งนานคุณจินตนาดูดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนใบหน้าของเธอดูมีชีวิตชีวาสีหน้าก็สดใสเป็นยังไงบ้างครับผมเป็นฝ่ายถามก่อนสบายดีค่ะแล้วคุณมนัสล่ะคะผมก็สบายดีครับนั่นเป็นคำโกหกผมไม่มีทางสบายดีได้เลยแต่ผมก็ทำได้แค่พูดแบบนั้นไปดื่มกาแฟกันสักแก้วไหมคะคุณจินตนาถามอย่างระมัดระวังผมพยักหน้าเราไปที่คาเฟ่ใกล้ๆนั่งตรงข้ามกันริมหน้าต่างเราต่างเล่าเรื่องราวตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาให้กันฟังคุณจินตนาบอกว่าเธอหย่าเรียบร้อยแล้วธนากรกลายเป็นบุคคลล้มละลายและติดต่อไม่ได้อีกเลยเธอได้งานใหม่ที่ร้านเสริมสวยเล็กๆและใช้หนี้สินเกือบหมดแล้วตอนนี้ชีวิตเริ่มดีขึ้นทีละน้อยผมเองก็เล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังว่าผมทำงานหนักเก็บเงินเพื่อจะเปิดร้านไก่ทอดคุณจินตนายิ้มและแสดงความยินดีกับผมเราคุยกันนานมากจนลืมเวลาดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ฉันต้องไปแล้วล่ะค่ะคุณจินตนากล่าวพลางลุกขึ้นผมก็ลุกตามเราเดินออกมานอกร้านคุณจินตนาครับค่ะผมยังคิดถึงคุณจินตนาอยู่นะครับไม่เคยลืมเลยสักวันคุณมนัสคะฉันก็เหมือนกันค่ะฉันก็คิดถึงคุณมนัสมากเหมือนกันน้ำตาคลอหน่วยในดวงตาของคุณจินตนาแต่เธอส่ายหน้าตอนนี้ยังไม่ได้หรอกค่ะเรายังต้องใช้เวลาอีกหน่อยเข้าใจครับผมจะรอคุณจินตนาพยักหน้าแล้วหันหลังเดินจากไปผมยืนอยู่ที่เดิมมองเธอจนลับสายตาแต่ครั้งนี้ผมมีความหวังคำว่าตอนนี้ยังไม่ได้หมายความว่าในอนาคตอาจจะเป็นไปได้อีกหกเดือนต่อมาในที่สุดผมก็ได้เปิดร้านไก่ทอดเล็กๆของตัวเองเป็นร้านขนาดสิบตารางเมตรในซอยเล็กๆผมติดป้ายและตกแต่งครัวด้วยตัวเองไก่ทอดมนัสเป็นชื่อที่เรียบง่ายแต่ก็เป็นร้านของผมวันแรกที่เปิดร้านลูกค้าไม่เยอะเท่าไหร่แต่ผมก็มีความสุขประตูร้านเปิดออกผมเงยหน้าขึ้นมองคุณจินตนานั่นเองในมือของเธอมีช่อดอกไม้ยินดีด้วยนะคะที่เปิดร้านใหม่ขอบคุณครับคุณจินตนามองไปรอบๆร้านดีจังเลยค่ะดูดีมากๆก็พอได้ครับคุณจินตนามองมาที่ผมคุณมนัสคะให้ฉันทำงานที่นี่ได้ไหมคะครับคุณต้องการพนักงานใช่ไหมคะให้ฉันทำได้ไหมหัวใจของผมเต้นรัวจริงเหรอครับถ้าฉันลาออกจากร้านเสริมสวยแล้วอยากจะเริ่มต้นใหม่ที่นี่กับคุณมนัสคุณจินตนาแน่นอนสิครับมาทำด้วยกันนะเรายิ้มให้กันและจับมือกันตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาคุณจินตนาก็เริ่มทำงานที่ร้านของผมเธอรับออเดอร์ส่งของทำความสะอาดช่วงเวลาที่ได้ทำงานร่วมกันช่างมีความสุขลูกค้าก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆจนมีข่าวลือว่าไก่ทอดร้านนี้อร่อยและเจ้าของร้านก็ใจดีวันหนึ่งมีลูกค้าคนหนึ่งถามขึ้นว่าสองคนเป็นสามีภรรยากันเหรอครับผมกับคุณจินตนาหันมามองหน้ากันแล้วหัวเราะตอนนี้ยังไม่ใช่ครับแต่ก็อีกไม่นานลูกค้าคนนั้นยิ้มแล้วแสดงความยินดีเย็นวันนั้นหลังจากปิดร้านแล้วผมก็พูดกับคุณจินตนาว่าคุณจินตนาครับแต่งงานกับผมนะคุณจินตนาหันมามองผมด้วยสีหน้าตกใจพูดจริงเหรอคะครับจริงใจที่สุดน้ำตาคลอหน่วยในดวงตาของเธอข้าตกลงค่ะเราโผล่เข้ากอดกันแน่นเป็นช่วงเวลาของเราสองคนในร้านเล็กๆแห่งนี้หนึ่งปีต่อมาเราจัดงานแต่งงานเล็กๆมีเพียงลูกสาวของผมกับน้องชายของคุณจินตนามาร่วมงานแม้จะไม่หรูหราแต่ก็อบอุ่นลูกสาวของผมพูดว่าพ่อค่ะขอให้มีความสุขนะคะขอบใจนะลูกเธอบอกว่าตอนแรกก็คัดค้านแต่พอได้เห็นคุณจินตนาก็เปลี่ยนใจเพราะเห็นว่าเธอรักพ่ออย่างจริงใจน้องชายของคุณจินตนาก็อวยพรให้เราเช่นกันเขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ได้เห็นพี่สาวของเขายิ้มและฝากฝังพี่สาวของเขาไว้กับผมด้วยหลังจากแต่งงานเราก็ย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์เล็กๆร้านไก่ทอดยังคงเปิดดำเนินการต่อไปและกิจการก็ดีขึ้นเรื่อยๆเราใช้หนี้สินทั้งหมดจนหมดตอนนี้เราเป็นอิสระแล้วบทส่งท้ายสามปีผ่านไปไก่ทอดมนัสกลายเป็นร้านอร่อยประจำย่านมีลูกค้าประจำมากมายและออเดอร์เดเวอร์ก็แน่นขนาดผมกับจินตนาช่วยกันดูแลร้านและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเย็นวันเสาร์หนึ่งหลังจากปิดร้านแล้วเราก็เดินจูงมือกันกลับบ้านจินตนาพูดขึ้นว่าคุณมนัสคะฉันมีความสุขจังผมก็เหมือนกัน ตอนแรกก็ลำบากน่าดูเลยเนอะ มากเลยค่ะ แต่ฉันไม่เคยเสียใจเลยนะ ไม่เคยเลยสักครั้ง ผมก็เหมือนกันครับ เรายิ้มให้กันแล้วเดินกลับบ้าน แม้จะต้องเผชิญกับสายตาของสังคมและการคัดค้านจากคนรอบข้าง แต่เราก็ผ่านมาได้ด้วยความจริงใจและความรับผิดชอบ อายุ ห้าสิบแปด กับ ห้าสิบสอง ปี แม้จะเป็นความรักที่มาในวัยที่มากแล้ว แต่มันก็ยิ่งล้ำค่าและลึกซึ้ง แม้เราจะก้าวข้ามเส้นที่ไม่ควรข้าม แต่เราก็ใช้ชีวิตอย่างภาคภูมิใจ เราไม่เคยหลบซ่อนใคร และใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์ บางครั้งผมก็ยังนึกถึงธนากรการสูญเสียมิตรภาพ ยี่สิบ ปี ไปเป็นเรื่องที่เจ็บปวด แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ในช่วงเวลาที่ต้องเลือกผมเลือกจินตนา และผมก็ไม่เคยเสียใจ ผมได้เรียนรู้ว่าความรักไม่มีอายุหรือเวลาเป็นข้อจำกัดสิ่งสำคัญ คือความจริงใจและความรับผิดชอบ และเราก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้ว เรื่องราวของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากมีท่านใดฟังมาจนถึงตรงนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นของท่านได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ และฝากกดติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ